ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้า ในหนังสือกิจการบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สิบสอง ก็จะให้หัวข้อนี้บอกว่าผู้ถือพระคุณฤทธิเดชและพระสิริของพระเจ้านะคะ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราเป็นผู้ถือพระคุณฤทธิเดชและพระสิริของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเราเสมอ พระคัมภีร์ได้กล่าวในหนังสือกิจการบทที่ สิบเก้า ข้อ สิบสอง จนเขานำเอาผ้าเช็ดหน้า กับผ้ากันเปื้อนจากตัวเปาโลไปวางที่ตัวคนป่วยไข้ โรคนั้นก็หาย และผีร้ายก็ออกจากคน ขอให้ชีวิตของเราเป็นมากกว่าผ้าเช็ดหน้า ขอให้ชีวิตของคนที่รักพระเจ้าเป็นยิ่งกว่าผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้ากันเปื้อน เพราะว่าเราเป็นคนที่ถือพระคุณ ถือฤทธิเดช คือเรามีกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในชีวิต พระเจ้าให้มรดกกับเราก็คือ เรามีฤทธิเดช เรามีพระสิริ เราเป็นคนที่แจกจ่ายพระคุณของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้า เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่ท่านอัครทูตเปาโล ไม่ว่าจะเป็นตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า ไม่ว่าจะเป็นผ้ากันเปื้อนที่เกี่ยวข้องกับตัวของท่าน สามารถที่จะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าจะให้เราทำสิ่งที่เหนือธรรมชาติ พระเจ้าใช้ไม่ว่าจะเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งที่เราแตะต้องหรือที่เราเป็นของของเรา นะ พระเจ้าก็สนับสนุน เราไม่ได้เพี้ยนนะคะ ในพระคัมภีร์บอกเราจนเขานำเอาผ้าเช็ดหน้ากับผ้ากันเปื้อนจากเปาโลไปวางที่ตัวคนป่วย โรคนั้นก็หายและผีร้ายก็ออกจากคนนั้น พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ผ้ากันเปื้อนที่ถูกนำจากตัวของเปาโล แล้วก็ไปวางบนคนที่มีความเจ็บป่วยในร่างกายของพวกเขา และการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ผ้าเช็ดหน้ามีฤทธิเดชของพระเจ้าและทันทีที่สัมผัสกับความต้องการฤทธิเดชนั้นก็ทำงาน เพราะว่าคนที่ได้รับเขารู้ว่าเป็นผ้าของใคร เป็นผ้าของคนที่มีการเจิม เป็นผ้าของท่านอัครทูตเปาโล ที่ท่านรักพระเจ้าที่ท่านรับฤทธิเดชรับการเจิมเสมอ ท่านอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราใส่ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ทุกสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวตนของเรา กลายเป็นภาชนะของพระเจ้าได้ด้วย ฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานไม่จำกัด แม้แต่ผ้าเช็ดหน้าของเรา ถ้าเราใช้ ถ้าคนที่มีการเจิมใช้ผ้าเช็ดหน้าเอเมนเพราะฉะนั้นหลายคนจึงมีบางสิ่งบางอย่างติดตัวในการดำเนินชีวิตแม้แต่ถ้าเราไปดูในหนังสืออพยพพระเจ้าก็ให้ไม้เท้ากับโมเสสไม้เท้าไม่ได้มีชีวิตแต่ก็สามารถที่จะนำฤทธิเดชของพระเจ้าออกไปทำงานมีการอัศจรรย์มีหมายสำคัญก็ไม่ต้องแปลกใจที่ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้ากันเปื้อนที่ไม่มีชีวิตที่ไม่มีสติปัญญาแต่สามารถที่จะถ่ายทอดฤทธิเดชของพระเจ้าได้ไม่ได้เพี้ยนไม่ได้ผิดพระคัมภีร์ เป็นเรื่องจริงพระเจ้าใช้อะไรที่อยู่ในมือของเราก็ได้ทุกสิ่งคนที่มีการเจิมถ้าเราเชื่อว่าเขาเป็นภาชนะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าเราก็จะได้รับพระพร เพราะว่าเขาเป็นผู้ถือพระคุณและฤทธิเดช และพระสิริของพระเจ้าอยู่ในตัวตนของเขา เขามาแจกพระคุณมาแจกฤทธิเดชเขาเป็นผู้สื่อสารของพระเจ้าเขาเป็นตัวแทนของพระเจ้าเขาเป็นทูตของพระเจ้าที่จะนำสิ่งเหล่านี้ พระสิริของพระเจ้า มาถึงผู้คนที่ต้องการถ้าเราต้องการฤทธิเดชถ้าเราต้องการการหายโรคถ้าเราต้องการการอัศจรรย์ถ้าเราต้องการได้รับพระพรเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับผ่านคนที่มีการเจิมพระเจ้ายังใช้มนุษย์พระเจ้ายังใช้ผู้ที่รักพระองค์เสมอถ้าวัตถุที่ไม่มีชีวิตสามารถที่จะนำพาฤทธิเดชของพระเจ้าได้ร่างกายของมนุษย์จะสามารถทำได้มากยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดการเจิมที่อยู่ในตัวตนของเราที่เรารักพระเจ้าที่เราเชื่อมต่อกับพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้าเราใช้เวลาอยู่กับพระเจ้า บ่งบอกว่าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าพระเจ้ามีฤทธิเดชฤทธิเดชของพระเจ้าก็จะทำงานผ่านชีวิตของเรา เหมือนกับคำหนึ่งที่เขาพูดกันใช่ไหมคะว่าเราอยู่ใกล้ใครเราก็เป็นเหมือนคนนั้น เมื่อเราอยู่ใกล้พระเจ้าก็ไม่แปลกใจที่เราจะมีฤทธิเดชของพระเจ้า พระเจ้าจะทำงานผ่านมนุษย์ผ่านคนที่มีการเจิมผ่านคนที่ร้อนรนคนที่รักพระเจ้าคนที่ต้องการที่จะเป็นผู้ที่จะแจกจ่ายพระคุณฤทธิเดชแล้วก็พระสิริ คนที่ไม่ต่อต้านเรื่องฤทธิเดชคนที่ไม่ต่อต้านพระคำคนที่ไม่ต่อต้านพระเจ้าพระเจ้าสามารถที่จะใช้ชีวิตของเราได้พระเจ้าใช้สิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดคนที่มีชีวิตและยอมจำนนเป็นเครื่องมือของพระเจ้าพระองค์จะใช้เรามากกว่าผ้าเช็ดหน้า โดยที่เราบังเกิดใหม่และเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสนใจชีวิตที่อัศจรรย์ชีวิตที่เหนือธรรมชาติก็คือชีวิตที่บังเกิดใหม่ชีวิตที่เราเกิดจากพระเจ้านี่แหละ เราต้องสนใจเราต้องใส่ใจ ว่าเรามีของดีอยู่ในภาชนะดินเราต้องทราบนะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับคนของพระเจ้า เมื่อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะต้องให้พระวิญญาณเจิมเราทรงนำเราทรงสถิตอยู่กับเราไม่ใช่ฤทธิเดชของเรามันไม่ใช่ความสามารถของเราแต่เป็นผลงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ที่เราเชื่อมต่อกับพระองค์อย่างเข้มข้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระเจ้าที่ทรงทำกิจในผู้เชื่อตราบใดที่พระเยซูยังไม่มารับคริสตจักรเราจะเห็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในคริสตจักรในโลกใบนี้ในคนที่เชื่อที่เขาให้ความสำคัญกับพระวิญญาณที่เขาสนใจเรื่องฤทธิเดชสนใจเรื่องของประทานสนใจการบังเกิดใหม่เราจะมีการเจิมในชีวิตพระวิญญาณนั่นแหละเป็นผู้แต่งตั้งแล้วก็ให้ฤทธิเดชกับเราเมื่อเราให้ความสำคัญกับพระองค์เมื่อเราให้ความสำคัญกับการที่เราจะสำแดงพระสิริของพระเจ้าสำแดงฤทธิเดชของพระเจ้าขอให้เรามีความเชื่อว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าและเราก็รักพระองค์ด้วยนะแล้วเราก็ปรารถนาที่จะให้พระเจ้าใช้เราเพื่อเราจะเป็นคนที่จะแจกจ่ายพระคุณฤทธิเดชและพระสิริของพระเจ้าได้ตลอดวันเวลาเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้แจกจ่ายบางคนอาจจะคิดแต่เรื่องเงินพระเจ้าต้องการให้เราที่จะเห็นอะไรที่มากกว่านั้นที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในเรื่องที่จะแจกจ่ายพระคุณพระสิริฤทธิเดชของพระเจ้า ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้านะคะถ้าเราเชื่อพระเจ้าจะใช้เราจริงๆนะคะพระเจ้าทรงแสวงหาโอกาสที่จะสำแดงพระสิริ แล้วก็ฤทธิเดชของพระองค์และสถาปนาความชอบธรรมของพระองค์ในโลกนี้ผ่านทางคนที่รักพระองค์ผ่านทางคนที่รักพระองค์ คนที่สนใจที่จะแจกจ่ายคนที่จะมีหัวใจเหมือนพระคริสต์รักผู้คนสงสารเมื่อเห็นคนเจ็บคนป่วยเราก็สงสารเขาเมื่อเห็นคนทำบาปเราก็สงสารเขาเราก็อยากจะให้เขาได้รับการปลดปล่อยเมื่อเราเห็นคนถูกผูกมัดและจำจองด้วยขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะที่เราจะเป็นคนที่มีใจเมตตามีความรักถ้าเราไม่มีความรักของพระเจ้าเราจะไม่สงสารคนบาปเราจะไม่สงสารคนป่วยเราจะไม่สงสารคนที่ที่ถูกผูกมัดด้วยอำนาจของผีร้ายคนที่ถูกมารซาตานเบียดเบียนเลยเพราะฉะนั้นพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกใบนี้เพราะว่าพระองค์ทรงมีใจเมตตากรุณาเพราะว่าพระองค์ทรงมีความรักนั่นเองความรักยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใดๆพระเยซูเป็นผู้ที่รักมนุษย์จริงๆแม้ว่าเราเป็นคนบาปแม้ว่าเราเป็นคนที่ผิดพลาดแม้ว่าเราเป็นคนที่ไม่น่ารักเต็มไปด้วยความน่าเกลียดความเห็นแก่ตัวเต็มไปด้วยความชั่วร้ายต่างๆแต่พระองค์ก็รักเราพระองค์พร้อมที่จะมาช่วยเราขอพระเจ้าให้เรามีหัวใจแห่งความรักขอให้เราที่จะมีใจเมตตากรุณา บางทีนะคะฉันอธิษฐานร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้เพราะสงสารตัวเองนะคะร้องไห้เพราะสงสารคนมากมายที่ถูกมารซาตานเบียดเบียนที่คนเขาเจอความทุกข์ที่เจอปัญหาเจอโรคภัยไข้เจ็บที่เบียดเบียนเขาอยู่เมื่อเราดูพระคำของพระเจ้าในยอห์นที่พูดถึงพระเยซูสงสารลาซารัสสงสารมารีและมาราธาที่ลาซารัสจะต้องป่วยจนถึงตายถ้าเราไปอ่านดูพระเจ้าก็จะบอกกับเราชัดเจนสื่อสารในพระทัยของพระเยซูว่าพระองค์มีพระทัยที่สงสารพระองค์สะเทือนใจนะมีพระคัมภีร์ตอนนี้พระองค์กันแสงเราก็ต้องมาดูว่าถ้าพระเจ้าจะใช้ใครก็คือคนนั้นจะต้องมีพระทัยมีหัวใจของพระเจ้ามีใจเหมือนพระคริสต์มีใจเมตตามีใจสงสารมีความรักที่ออกมาจากวิญญาณที่สงสารผู้คนพระเยซูเสด็จเข้ามาในโลกนี้สงสารผู้คนรักผู้คนพระองค์จะจินตนาการไปเลยว่าโอ้เห็นไหมเมื่อพระองค์อยู่กับประชาชนอยู่ดีๆเมื่อพระองค์รู้ว่ามีชายคนหนึ่งที่เขากำลังถูกผีเนี่ยทรมานเขาพระองค์ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าคนที่ถูกมารเบียดเบียนหรือว่าถูกมารซาตานนะคุมขังเขาอยู่เนี่ยมารซาตานกำลังสิงเขาแล้วก็ทรมานเขาเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเขาไม่ได้นอนที่ดีๆเลยเขาไปนอนที่สุสานอุโมงค์ฝังศพตอนกลางคืนเขาคงจะเดินเล่ร่อนอยู่แถวนั้นไม่มีหมอนไม่มีเสื่อไม่มีที่หลับที่นอนแล้วก็ถูกมารซาตานเนี่ยพาไปทำใช้ชีวิตที่ทรมานเขาถึงเวลานอนก็ไม่ได้นอนถึงเวลากินก็ไม่ได้กินถึงเวลาพักผ่อนก็ไม่ได้พักผ่อนมันทรมานเขาจริงๆเพราะฉะนั้นในยุคนี้คนมากมายก็ถูกมารซาตานเบียดเบียนนะคะโดยผ่านสื่อโทรศัพท์ถึงเวลานอนเขาไม่ได้นอนนะคะไม่รู้เขาทำอะไรเขาใช้ชีวิตกับสื่อจนภูมิต้านทานของเขาเนี่ยถูกทำลายบางคนใช้สื่อจนภูมิต้านทานเนี่ยหมดสภาพเขาถูกมารซาตานเบียดเบียนเขาถูกนะคะวัตถุสิ่งของในโลกนี้ที่มันใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะทรมานเขาไม่ให้เขานอนไม่ให้เขาหลับหรือบางคนก็สุดโต่งในเรื่องการทำงานหรือบางคนก็สุดโต่งในเรื่องหลายๆเรื่องนี่ฉันไม่ได้บอกว่าบางคนมีกะมีเวรที่จะต้องไปเข้างานเนี่ยไม่รับผิดชอบนะคะเราก็ต้องไปรับผิดชอบแต่ว่าเราก็ต้องพักผ่อนด้วยเราต้องหาเวลาพักผ่อนหรือเราอย่าไปใช้ร่างกายของเราพระวิหารของพระเจ้าไปทำลายถ้าเราไม่ได้พักผ่อนเรากำลังทำลายพระวิหารของพระเจ้าคือร่างกายของเราถ้าเราเอาร่างกายของเราไปทำบาปนั่นแหละเรากำลังทรมานเขาจะขาดสันติสุขเขาจะถูกมารซาตานรังควานวันนี้ขอพระเจ้าที่ช่วยเราที่เราจะไม่เพียงแต่มีพระเจ้าเราก็มีความสุขเพียงลำพัง แต่เราไม่ได้ใส่ใจผู้คนเราไม่ได้สนใจว่าใครบ้างที่ถูกมารซาตานเบียดเบียนหรือว่าทำลายเขาอยู่ใครบ้างที่ถูกมารซาตานทรมานแล้วก็เขาใช้ชีวิตปกติไม่ได้คนที่ทนทุกข์คนที่เจ็บป่วยในนามพระเยซูขอพระองค์รักษาวันนี้เราอธิษฐานสั่งทำลายโรคมะเร็งทุกโรคที่อยู่ในร่างกายของพี่น้องที่อยู่ในช่องทีมข่าวดีวันนี้ฉันขนาบและขับไล่โรคมะเร็ง และโรคทุกโรคที่ทรมานเขาอยู่ในนามพระเยซูขับออกไปและคนที่ทำบาปความบาปเป็นอาวุธที่ทำให้เขาขาดสันติสุขเขาต้องถูกผลักดันถูกควบคุมด้วยกิเลสตัณหาด้วยความบาปทำให้เขาไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตปกติได้ความบาปทำลายสุขภาพทำลายจิตวิญญาณทำลายความเป็นมนุษย์วันนี้ฉันรื้อถอนและทำลายทุกคนที่กำลังตกอยู่ในบ่วงมารที่ถูกผูกมัดโอ้พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะช่วยเหลือประชากรของพระเจ้าช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ในสภาพที่ตกต่ำย่ำแย่ที่ถูกรังควานวันนี้ขอฤทธิเดชและพระคุณของพระเจ้าไปถึงเขาเหล่านั้นในนามพระเยซูในนามพระเยซูโครามาชิกาปะปะปะระ ปลดปล่อย ขอพระองค์ได้ทรงเมตตาขอพระองค์ได้ทรงช่วยกู้ ทุกคน ที่กำลังเจอวิกฤตขอพระองค์ได้ทรงเสด็จเข้าไป ช่วยเขาเยี่ยมเยียนพวกเขาปลดปล่อยเขาให้เขามีอิสระมีเสรีภาพรับการปลดปล่อยในนามพระเยซูในนามพระเยซูโคราบาชุกบาสเอเมน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราแจกจ่ายฤทธิเดชอยู่เสมอแจกจ่ายพระคุณอยู่เสมอเรามีการเจิมเรามีพระสิริของพระเจ้าเราต้องการเป็นภาชนะเราต้องการเห็นผู้คนได้รับการปลดปล่อยเราต้องการแม้แต่ตัวเราเราก็ต้องสั่งปัญหาออกไปไม่ได้บอกว่าเราไม่เผชิญเพราะมารซาตานมันก็ทำงานของมันทุกวี่ทุกวันเราต้องต่อต้านต่อสู้ทำไมเราต้องรับการเจิมเราทำไมเราต้องอยู่ในการทรงสถิตอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาเพราะเราต้องการฤทธิเดชในการที่จะต่อสู้กับบาปกับมาร เพราะมารมันทำงานทุกวันบาปก็ทำงานทุกวันปัญหาก็เกิดขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นเราควรจะไปรับเอาการเจิมจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เราควรจะใช้เวลากับพระวิญญาณให้มาก เราจะไม่เมาเหล้าองุ่นนะคะซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณจงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดีเพลงนมัสการและเพลงสรรเสริญคือร้องเพลงสรรเสริญและสดุดีจากใจของท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้าพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าร้องเพลงนมัสการพระเจ้าแล้วก็เป็นบทเพลงที่มีการเจิมก็เรียกว่าเพลงใหม่เกี่ยวกับพระคำเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ให้บทเพลงนั้นไหลเข้ามาในชีวิตของเราเรากำลังรับฤทธิเดชรับการการเติมเต็มล้นเราจะไม่ได้เมา ในเรื่องเนื้อหนังเรื่องความบาปหรือเราจะไม่ได้เมาเรื่องเมาเหล้านะคะแต่เราเมาพระวิญญาณเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายแต่มีฤทธิเดชมีพระคุณเพื่อที่จะแจกจ่าย เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะแจกจ่าย พระคุณแล้วก็ฤทธิเดชแล้วก็พระสิริของพระเจ้าเพราะเราเป็นคนถือพระคุณนั้น บางสิ่งที่เราตั้งใจที่เราอยากจะเห็นคนมากมายได้รับการปลดปล่อยอยากจะเห็นผู้คนมากมายได้รับการเยียวยารักษานะแต่เราทำเองไม่ได้เราต้องไปรับการเจิมหรือเติมเต็มล้นโดยการที่เราเปิดสถานีฝ่ายวิญญาณของเราเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะเราก็ใช้เวลากับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระวิญญาณจะคงรักษาการเปล่งประกายของพระวิญญาณและประสบการณ์ของพระวิญญาณที่จะสำแดงผ่านชีวิตของเราเสมอ เราสามารถที่จะเป็นภาชนะของพระเจ้าได้ตลอดวันเวลาแม้แต่ผ้ากันเปื้อนผ้าเช็ดหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่นะคะไม่มีชีวิตพระเจ้ายังให้สิ่งเหล่านั้นให้ฤทธิเดชของพระเจ้าทำงานผ่านได้เลยเพราะฉะนั้นชีวิตของเราที่รักพระเจ้าล่ะพระเจ้าจะใช้เรามากเราจะเป็นคนที่มีพระพรที่แจกจ่ายมีพระคุณมีฤทธิเดชในชีวิตของเราเพื่อที่จะแจกจ่ายเพราะฉะนั้นแต่ละวี่แต่ละวันเราต้องคิดเรื่องนี้นะคะเตรียมชีวิตของเราให้ดีเตรียมเป็นภาชนะรองรับฤทธิเดชรับการเจิมรับการไหลของพระวิญญาณบริสุทธิ์หนังสือกิจการบทที่สิบข้อที่สี่สิบสี่ทุกวันเราแจกจ่ายฤทธิเดชทุกวันเราแจกจ่ายพระคุณทุกวันเราแจกจ่ายพระสิริทุกวันเรามีพระคุณของพระเจ้าในการทำงานในการใช้ฤทธิเดชในการที่จะช่วยเหลือผู้คนทั้งตัวเราทั้งพี่น้องของเราทั้งผู้คนมากมายพระเจ้ายังใช้คริสตจักรใช้คริสเตียนที่จะเป็นภาชนะของพระเจ้าเหมือนพระเจ้าใช้ท่านอัครทูตเปาโล เอเมนดังนั้นนะคะให้เราที่จะเข้าใกล้พระเจ้าจงกล้าที่จะปฏิบัติตามพระคำเข้าไปในการไหลของพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็จะเห็นสิ่งที่แตกต่างเห็นการอัศจรรย์เห็นคนหายโรคเห็นการปลดปล่อยเห็นการเยียวยารักษาขอให้เรามีใจเหมือนพระเยซูคริสต์รักคนบาปรักคนที่น่าสงสารรักคนที่เจ็บป่วยถ้าเรามีความรักพระเจ้าจะใช้เราเราจะไปรับฤทธิเดชเราจะไปรับการเติมเต็มเพื่อที่จะปลดปล่อยการเจิมนั้นไปสู่ผู้คนข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรพวกเรามาเพื่อที่จะแจกจ่ายพระคุณและฤทธิเดชและพระสิริขอพระวิญญาณบริสุทธิ์โอ้พระองค์เจ้าค่ะเทการเจิมลงมามากขึ้นและมากขึ้นเพื่อเราจะโอ้พระองค์เจ้าค่ะช่วยผู้คนได้มาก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 กว่าที่เราขอและคิดได้ เพราะพระเจ้าได้ทรงบอกกับเราว่าเราเป็นผู้ถือนะสิทธินั้น เราเป็นผู้ได้รับสิทธินั้นในการที่จะรับพระคุณรับฤทธิเดชรับพระสิริของพระเจ้ามาเพื่อที่จะมาแจกจ่ายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนเพื่อที่จะโอ้พงจะขสำแดงความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตของพวกเราทุกวันเรื่อยไปนะทุกวันทุกเวลาขอพระองค์ทรงใช้เราใช้เราผ่านมือของเราผ่านทุกสิ่งที่เรามีเพื่อคนมากมายเพื่อพระประสงค์ของพระองค์จะสำเร็จในผู้คนเพื่อมารซาตานจะแตะต้องผู้คนไม่ได้เราขับทุกผีออกไปจากผู้คนที่ถูกมารรังควานเราขับทุกปัญหาให้กับทุกคนเราขับโรคภัยไข้เจ็บออกไปจากชีวิตของผู้คนมากมายในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอวยพรเขาแตะต้องรักษาโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเป็นอยู่รักษาเขาชูกำลังให้กับเขาให้เขาชนะบาปชนะคำสาปแช่งขอพระองค์เสริมกำลังฮาเลลูยาและให้พลังให้ฤทธิ์เดชกับคนมากมายได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องให้พระคุณที่จะช่วยเขาสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้ารับการรักษารับการอวยพรขับทุกผีออกไปจากเขาขับวิญญาณชั่วออกไปที่มาทรมานพวกเขาฉันสั่งทำลายทุกแผนงานของซาตานให้มันเป็นโมฆะและล้มเหลวไปโคราบาบาชุกะปะปะโคราบาชกะปะปะปะ ปกป้องเราปกป้องเราเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
ค่ะเจ้าพร
พ รจ้า
พรรักมากเลยค่ะ
สวัสดีผู้เคยเด้อค่ะเด้อสวัสดีผู้เคยทั้งคู่ ขอพระเจ้าอวยพรขอ